พี่วีพี่ เมื่อกี้พี่เห็นไหมแฟนเนตรมารับอะ ขับรถมอเตอร์ไซค์ตอกต่อยมา บ้านก็ไม่มีรถก็ไม่มีคบไปได้ไงก็ไม่รู้อะ
พี่ดูแอนสิเขามีพี่วีที่เขาให้ได้ทุกอย่างอะแต่กับพี่อะไม่มีอะไรเลยอะ นี่แอนสรุปเธอจะพาฉันไปไหนเนี่ย
แกไปส่งฉันขายสร้อยหน่อยนะช่วงนี้พี่วีไม่ให้อะไรฉันเลยอะ
จะขายจริงๆเหรอ
ฉันไม่มีเงินละแก
อืมงั้นไป
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ ช่วยดูให้หน่อยนะคะว่าทองกับเพชรนี้เนี่ยทั้งหมดราคาเท่าไหร่
หมดนี่เลยเหรอ
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยเป็นของปลอมนะจ้าน้อง
จะเป็นไปได้ยังไงอะแกทั้งหมดเนี่ยพี่วีซื้อให้ฉันนะ
มีของจริงอยู่อันเดียวก็คือในคอของน้องคนนั้น ของปลอมหมดเลย คืนจ้ะ
แต่ว่าสร้อยเนี้ยแฟนเก่าฉันมอบให้เป็นของขวัญครบรอบนะ
แฟนเก่าที่ขับมอไซค์ตอกต่อยของแกเหรอบ้านก็ไม่มีรถก็ไม่มี เอาแกแฟนฉันมารับพอดีเลยอะ เออเน่กลับด้วยกันไหม
อืมไม่เป็นไรอ่ะพี่ทินมาพอดีเลย
นี่แฟนแกขับมอไซค์เหรอ
ใช่ก็สะดวกกว่าแล้วก็ถึงบ้านไวกว่าด้วยเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันนะ บ๊ายบาย
พี่วีพี่ เมื่อกี้พี่เห็นไหมแฟนเนตรมารับอะ ขับรถมอเตอร์ไซค์ตอกต่อยมา บ้านก็ไม่มีรถก็ไม่มีคบไปได้ไงก็ไม่รู้อะ
ก็ว่า
ฉันว่าจะโทรไปเตือนมันหน่อย คบไปได้ไง
เออเออรู้แล้วแค่นี้แหละ
วันนี้เนื้อดีมากเลยนะมากินเยอะๆหน่อย พี่ไปหมดเลย ทานเยอะนะครับ ที่รักครับ
ค่ะ
วันพรุ่งนี้เป็นวันหยุดของผม แต่ผมต้องไปทำโอทีนะ
อ้าว แต่เรานัดกันแล้วไม่ใช่เหรอคะ ว่าพรุ่งนี้เราจะไปแช่น้ำแร่ออนเซ็นด้วยกันไงคะ
ก็ใช่อยู่ แต่ว่าช่วงนี้ค่าใช้จ่ายที่บ้านอ่ะมันเยอะมากเลยนะ แล้ววันพรุ่งนี้ถ้าไปทำโอทีอ่ะเขาให้ตั้งสามแรงเลยนะ เอาอย่างนี้ไหม ที่รักไปแช่คนเดียว ดีไหม จะได้ประหยัด
พี่ จะให้เนตรไปคนเดียวได้ยังไงอะ พี่เป็นอย่างนี้ตลอดเลยอะพี่ไม่เคยให้ความสำคัญกับเนตรเลยอะพี่ดูแอนสิเขามีพี่วีที่เขาให้ได้ทุกอย่างอะแต่กับพี่อะไม่มีอะไรเลยอะเนตรอายคนอื่นอะถ้าเป็นอย่างเนี้ยเราก็เลิกกันไปเลยดีกว่า
เจ๊ครับสร้อยที่ผมสั่งจองไว้ได้หรือยังครับ
อืมได้ละ อ่ะ ไหนบอกทะเลาะกันไม่ใช่เหรอซื้อสร้อยแพงขนาดเนี้ยให้เขาทำไม
เอาหน่าเจ๊ ผมอ่ะไม่สามารถที่จะเลี้ยงดูดูแลแฟนผม ให้มีชีวิตที่สุขสบายได้ ก็ตั้งใจว่าจะซื้อสร้อยเส้นเนี้ย ให้เป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายสำหรับเขาครับ
อืมห้าหมื่น จ่ายมาด้วย
ครับ นี่ครับเจ๊ ในบัตรนี้มีอยู่ห้าหมื่นพอดี มันเป็นเงินเก็บทั้งชีวิตของผมเลยครับ
อืม
ขอบคุณครับเจ๊ ผมมันแย่เอง ที่ไม่มีปัญญาหาเงินมาทำให้คุณสุขสบายเหมือนคนอื่นเขา เราเลิกกันเถอะ ปล่อยคุณไปมีอนาคตที่ดี ไปเจอคนที่คู่ควรกับคุณ
พี่ทิน พี่ทิน พี่ทิน
ไหนขอดูหน่อย จี้รุ่นเนี้ยคุ้นๆนะเหมือนกับห้าปีก่อนน่ะพี่เคยขายไป เป็นจี้ของที่ร้านแหละ แต่ตอนนั้นน่ะราคาเหมือนจะห้าหมื่นตอนนี้ราคาขึ้นไปสามเท่าเลยนะน้องรุ่นเนี้ย หนูจะขายไหม
แล้วถ้าขายค่ะ จะได้ราคาเท่าไหร่หรอคะ
พี่ว่าน่าจะได้สักประมาณแสนห้า
แต่ไม่ได้จะขายมันนะคะ
เนตรฉันขอโทษแกด้วยนะ ที่ฉันให้แกไปเลิกกับพี่ทินน่ะ ฉันไม่คิดเลยว่าพี่ทินน่ะจะรักแกจริงใจกับแกขนาดเนี้ย ต่างจากพี่วี ดูซื้อแต่ของปลอมให้ฉัน
แกฉันไม่คิดเลยอะ พี่ทีนอะเขามีเงินในบัญชีห้าหมื่นแต่กลับเอาเงินทั้งหมดอะ มาซื้อสร้อยให้ฉันอะ ฉันไม่น่าทำงานกับพี่ทีนเลยอะ
ไปแก มีแต่ของปลอม ฉันจะกลับไปเลิกกับมัน
แกเดี๋ยวก่อน เอ็น